เฮ้ยไอ้บาสถ้ามีคนมาที่ประตูอะรีบบอกฉันเลยนะเว้ย
โอเคได้เลยเพื่อน
เฮ้ยฉันบอกให้แกรออยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอวะ
ฉันก็ดูอยู่นี่ไงเพื่อน
เอ้าแล้วนี่ใครวะเฮ้ย เออมาได้ไงอะ
สวยแล้วไหมล่ะเพื่อน
ทำไรอ่ะ
เออคือว่า ฉันเห็นว่ากระเป๋าเธอมันสกปรกอะฉันก็เลยเช็ดให้
เห็นว่าฉันโง่แล้วไง นี่หัดเป็นขโมยมาตั้งแต่เด็กเหรอ เดี๋ยวโตไปก็ติดนิสัยลักเล็กขโมยน้อยเหอะ มือเท้าก็มีทำไมไม่หาซื้อของเองฮะ นี่ฉันเพิ่งมาเรียนวันแรกนะเนี่ย ทำไมฉันต้องเจอขโมยแบบนาย นายด้วยอ่ะ ชีวิตฉันมันอาภัพจริงๆ โอ้ my god
บาสฉันบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยให้แกบอกฉัน
ยายนี่มันเข้าประตูข้างหลังนี่ว่ะใครจะไปรู้วะ
คุยอะไรกัน ฉันอยู่ตรงนี้นะ มารยาทอะมีไหม มารยาทอะมีไหม
โอ้ย นี่เธอพูดอยู่ได้บ้านเธอขายนกหวีดหรือไงแวดแวดแวดอยู่นั่นแหละเป็นชิปมังเหรอฮะเฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนนี่เป็นผู้หญิงนะเว้ย
เออ
ใครสั่งใครสอนให้พูดกับผู้หญิงน่ารักแบบนี้ฮะ
นี่พวกเธอ ทำอะไรกันอะ
เปล่าเปล่าครับพอดีไอ้โจ้มันโดนตบหัวดังแหม่ครับเออ เออเอออ๋อไม่ใช่ครับมันโดนยุงกัดนะครับ
นี่พวกเธอสองคนอะอย่าก่อเรื่องให้มันมากนักนะ อ้าวแล้วนี่ใครอะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟิร์สค่ะ มาจากต่างจังหวัด
นักเรียนใหม่เหรอทำไมครูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ
คือหนูมาจากภาคใต้อะคือว่าพ่อแม่หนูอะค่ะ เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ หนูก็เลยต้องมาด้วยเทอมที่แล้วหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะ หนูก็เลยตั้งใจที่จะมาเรียนที่นี่ เพราะว่าเห็นว่าที่นี่อะค่ะกำลังสอนเด็กติดศูนย์ช่วงปิดเทอม หนูก็เลยอยากเรียนให้ทันเพื่อน ก็เลยมาเรียนนะคะ
อ๋อ ครูเข้าใจแล้วจ้ะพูดซะเยอะแยะเชียวนะลูก
อีกอย่างนะคะครูสองคนนี้จะขโมยของหนู
เอออะไรของเธอเนี่ยเออครูครับผมเปล่านะครับ
นี่ นายโจ้นายบาส พวกนายอีกแล้วสินะ นี่ พวกนายสองคนมันรอบที่เท่าไหร่แล้วทำไมถึงชอบขโมยของของเพื่อนในห้องฮะ
เอ่อคือว่า พวกเรา
ไอ้บาส
นี่นายโจ้ จะห้ามเพื่อนทำไมฮะ บาสมีอะไรพูดมา
คือว่า พวกเราเป็นเด็กกำพร้าครับ อยู่กับยายที่อายุเยอะแล้ว แล้วเราก็ไม่มีเงินไปซื้อข้าวกินนะครับ พวกเราหิวข้าวมาก ก็เลยต้อง ไปขโมยดินสอยางลบเอาไปขายอะครับ
ทำไมครูไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยอะ
ก็ครูเพิ่งย้ายมาใหม่อะครับ ครูก็เลยไม่น่าจะรู้อะครับ
จริงด้วย งั้นครูขอโทษนะ ที่ไม่เคยถามพวกเธอเลยอะ นี่ งั้นเอางี้นะ ครูมีอยู่หนึ่งร้อย พวกเธอเอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวแล้วก็แบ่งกันกินนะ
จริงเหรอครับครู
หนึ่งร้อยเลยเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับครู
แล้วถ้าวันไหนพวกเธอไม่มีอ่ะ ก็มาขอครูแล้วกันนะ เดี๋ยวครูจะช่วยพวกเธอเอง
เราได้อิ่มท้องกันแล้วเว้ยบาส
แต่ว่าพวกเธอสองคนต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะไม่ไปขโมยของของใครอีก เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ครับ เข้าใจครับ สัญญาครับ
สัญญาครับ
อืม ถ้างั้นก็ไปซื้อข้าวกินกันได้แล้วไป
นี่แนทรวยมากหรือไงถึงไปบอกเด็กๆแบบนั้นอะ
พี่แอนคะ หนูเป็นครูนะคะ แล้วหน้าที่ของครูก็คืออบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี ถ้าเด็กๆเขาเดือดร้อน แต่ไม่มีคนคอยช่วยอ่ะ หนูจะเป็นคนนั้นเองค่ะ
เออก็แล้วแต่แล้วกันเงินเดือนครูมันเยอะมากหรือไงเนี่ยอย่าลืมนะว่าเราอะอยู่กรุงเทพนะแนท
ขอบคุณพี่แอนมากเลยนะคะ แต่ว่าหนูไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโจ้
อะไรวะ ฉันจะเอาเงินเนี่ยไปกินหมูกรอบ ฉันคิดถึงรสชาติหมูกรอบสุดๆไปเลยว่ะ
คือฉันว่า ถ้าเอาเงินเนี่ยไปซื้อยาให้ยายน่าจะได้หลายวันเลยนะ
เออว่ะ
งั้น สูตรเดิมไหม
เออ เอาดิ แต่รอบเนี้ยฉันจองฝั่งขวานะเว้ย
ได้ดิ
โอ๊ย
ไป
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิวะ สดชื่นวะ
นี่พวกนาย
อย่าเข้ามานะเว้ย พวกฉันเป็นมวยนะเว้ย
ใช่ พวกเราไม่อยากทำผู้หญิงเอานะ
ติ๊งตอง เดี๋ยวก็โดนอีกสักรอบหรอก
นี่เราไม่ได้สนิทกันนะ มาว่าพวกฉันติงตองได้ไง แล้วที่เรียกเนี่ย มีอะไรไม่ทราบฮะ
น้ำนี่มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ถามได้
พวกเราหิวอ่ะ
ไอ้บาส
หิว หิวแล้วทำไมไม่ไปซื้อข้าวกินน่ะ
ก็ พวกฉันไม่มีเงินซื้อข้าวกินนี่
พวกนายจะไม่มีเงินซื้อข้าวกินได้ไง ก็นาฬิกาพวกนายอ่ะแพงจะตาย
ของปลอมอ่ะเขาบริจาคให้
หรือว่าที่นายชอบขโมยของคนอื่นเพราะพวกนายไม่มีเงินกินข้าวงั้นหรอ
ทำไมอ่ะก็พวกฉันไม่ได้เกิดมารวยนี่หว่า
เออเธอจะหัวเราะก็ตามใจเลย เธอไม่เข้าใจคนจนๆแบบพวกฉันหรอก
ใครบอกว่าฉันไม่เข้าใจล่ะเนี่ยก็สูตรฉันเหมือนกัน
อย่าบอกนะว่าเธอก็ไม่มีเงินอ่ะ
อืมก็ที่ฉันต้องย้ายมาเรียนที่นี่อ่ะก็พ่อแม่ฉันหนีหนี้มาเหมือนกันอ่ะ
โห เจ๋งอ่ะ อยากมีพ่อแม่บ้างจัง
ไอ้บาสอย่างงอแงเป็นเด็กสิบขวบไปหน่อยดิ ไปทำการบ้านส่งครูดีกว่า
อ่ะ นี่ วันนี้ก็เอาไปซื้อข้าวกินนะ
ครับครู
เฮ้ย ตกใจหมดเลยเฟิร์ส อะไรอะจ๊ะ
อ่าคือเฟิร์สเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับ
อ๋อ อะไรนะ ไม่มีเงิน
ทำไมโจทย์คณิตมันยากขนาดนี้วะเนี่ย
เออนั่นดิ ฉันไม่ชอบคณิตเลยอ่ะฉันอยากเป็นนักดนตรีว่ะ เฮ้ย โห ทำไมเก่งแบบนี้อ่ะเฟิร์ส
ฉันน่ะชอบคณิตศาสตร์ เนี่ยโจทย์ไหนมาฉันก็ทำได้หมดแหละ ส่วนโจทย์นี้นะจิ๊บจิ๊บ
มั่วหรือเปล่า
อยากโดนอีกสักแมตช์ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกหยอกไงฉันหยอกไง
เออ นี่ แล้วเราไปขอเงินครูแนททุกวันแบบเนี้ยเขาจะไม่เดือดร้อนเหรอ
ไม่หรอกมั้งเป็นครูน่าจะได้เงินเดือนเยอะอยู่อะ
โจนายรู้อะไรไหม เงินเดือนครูอะเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นหกด้วยซ้ำนะ
เออแล้ว แบบนี้ ครูเขาจะมีเงินพอใช้เหรอ
เออก็คงมีแหละมั้งไม่งั้นเขาจะมาช่วยเราทำไมอะว่าไหม
นายเคยเห็นครูแนทเนี่ยเขากินข้าวกลางวันที่โรงเรียนปะล่ะ ก็เพราะเขากินน้ำเปล่าแทนข้าวกลางวันไง ไม่เชื่อเดี๋ยวฉันพาไปดู
เฮ้ย จริงด้วยว่ะไอ้โจ้
เออฉันก็ไม่เคยรู้เลยว่ะ
แล้วพวกเราไงกันดีอ่ะ เราก็ยังเด็กกันอยู่แถมที่บ้านพวกเราก็ยังมียายนอนติดเตียงอยู่อีกอ่ะ
พวกนายบอกว่าอยากเป็นนักดนตรีใช่ปะ
ใช่
ทั้งคู่เลย
อืมก็ใช่ไงดูโออ่ะแบบลิปออยอะไรอย่างเงี้ย
โห เก่าจัดด้า
เฮ้ยนี่อย่ามาว่าพี่ลิปออยของฉันนะเว้ย
แต่ฉันว่าฉันหาวิธีให้นายสองคนมีเงินโดยไม่ต้องขอคุณแอดละ
โห ได้ตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย
สุดยอดไปเลยว่ะเออเฟิร์สว่าแต่แกไปเอากีตาร์มาจากไหนอะ
อ๋อของพ่อฉันเองอะแต่เขาไม่ค่อยใช้ละพวกแกเอาไปเถอะ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะนี่แสดงว่าพวกเราเนี่ยไม่ต้องไปขอเงินครูแนทแล้ว
อย่างนี้นะถ้าเราไปที่ที่คนเยอะๆเนี่ยน่าจะได้เงินมากกว่านี้
งั้นพรุ่งนี้เราไปบอกครูแนทกันไหม
ได้ดิ
ดีดกีตาร์โชว์ดิ
โอ๊ย ไอ้จ้าไอ้จ้า
เป็นไงล่ะเงินไม่พอถึงสิ้นเดือนละสิ
ก็พอเหลืออยู่ค่ะ
ช่วยช่วยได้นะแนท แต่เราก็ต้องช่วยเท่าที่เราช่วยไหว ไม่ใช่ช่วยจนตัวเองต้องเดือดร้อน เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะพี่แอน อ่ะ เด็กๆมากันแล้วเหรอ เดี๋ยวครูเอาเงินให้นะ
เออครูครับ ไม่ไม่เอาแล้วครับ
ทำไมล่ะ
คือพวกเราไม่อยากได้เงินของครูแล้วอะครับ เรารบกวนครูมามากแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกนายจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวกินล่ะ
คือพวกผมสามคนนะครับไปเล่นดนตรีเปิดหมวกกันถึงรายได้มันจะไม่ได้เยอะแต่ก็พอที่ซื้อข้าวกินนะครับ
บาสโจครูดีใจมากเลยนะที่พวกเธอกลับตัวกลับใจไม่ไปขโมยของคนอื่นแล้วก็หาเงินมาอย่างสุจริตครูภูมิใจมากเลย
แล้วหนูอะคะครู
เฟิร์สด้วยจ้ะเพราะว่าถ้าไม่มีเฟิร์สเนี่ยสองหนุ่มนี่ก็ไม่น่าจะรอดนะครูว่า
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย นี่จะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
แต่ว่าพวกเธอสามคนเนี่ยก็ต้องไม่ทิ้งเรื่องการเรียนนะ ต่อให้หาเงินเองได้แล้วอะเรื่องเรียนก็ยังสำคัญ งั้นเอางี้ครูว่า เรามาติวเข้มกันดีกว่าไหม
ได้เลยครับ
ไอ้บาส โอ้โห
เออ นี่เฟิร์ส แล้วเธอจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมอะ
อืมไม่ใช่ว่าจะย้ายหนีเจ้าหนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ไม่หรอก ฉันว่าฉันจะอยู่ที่นี่อีกสักพักอะ
ดียังเลยนะโจ้
ไม่เห็นจะดีเลย ปวดหูจะตายอยู่ละหูดับแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้โจ้
หยอกนะหยอกโหย
คุณหนูเฟิร์สครับ กลับบ้านได้แล้วครับ คุณพ่อรอที่คฤหาสน์แล้วครับผม
รอก่อนนะคะ พวกนาย ฉันกลับบ้านก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้
เดี๋ยวก่อนดิเฟิร์ส อะไรอ่ะ
เออ แล้วที่พี่สุดหล่อเมื่อกี้เขาเรียกว่า คุณหนูงั้นเหรอ เฮ้ย
ใช่ จริงๆ ฉันเป็นคุณหนูอะไปก่อนนะ ไว้เจอกัน บาย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นของกู
จริง เออ ความจริงว่ะ
เออ
จริงยัง เออ เออ จริงนี่หว่า เอ้ยนี่ททำให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ย โอ้ลูกขอลูก เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย สลิง ไต่บันได ไปไปแล้ว
พี่แอน มีคนโอนเงินให้หนูสามแสน มาจากไหนอะ
สามแสนหรือสามร้อยเอาดี
สามแสนจริงๆค่ะ เป็นไปได้ไงอะ มาจากไหนวะเนี่ย
ๆคุณหนูเฟิร์สคะคุณครูพี่แอนจัดการให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ